ทันโลก Sci & Tech พาทะยานสู่อวกาศไปพร้อมจรวดหลายรุ่นที่ถูกส่งขึ้นไปครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าจรวดที่พัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้มีการออกแบบอย่างไรเพื่อที่จะสู้กับแรงโน้มถ่วงโลกเดินทางออกสู่ปลายทางที่ต่างกัน เลือกใช้จรวดอย่างไรให้เหมาะสมกับการใช้งาน ทุกครั้งที่เราเห็นยานสำรวจหรือนักบินอวกาศขึ้นสู่ท้องฟ้านั้นจะเห็นได้ว่าแต่ละโครงการก็จะมีจรวดหลากหลายรูปแบบนะครับและอะไรที่จะเป็นเกณฑ์บอกว่าโครงการแบบนี้ ยานแบบนี้จะใช้จรวดในรูปแบบไหน วันนี้มาหาคำตอบกันครับ
จรวดเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันมันมีหลายขนาดมากเลยเนาะมันมีจรวดอย่างเช่นจรวดอิเล็กตรอนนะครับพัฒนาขึ้นมาโดยสตาร์ทอัพนะฮะเป็นความร่วมมือกันระหว่างสหรัฐกับนิวซีแลนด์นะของบริษัทที่ชื่อว่า Rocket Lab เนี่ยขนาดเขาเล็กมากเลยแล้วก็จะมีขนาดที่ดูเหมือนจะเป็นขนาดกลางขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นจรวด Falcon 9 นะครับของ SpaceX ที่ทุกวันนี้เราเห็นการบินขึ้นทำภารกิจกันเป็นปกตินะครับมาจนถึงจรวดที่อาจจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงอย่างเช่นจรวด Falcon Heavy ที่เป็นการเอา Falcon 9 3 ลำเนี่ยมามัดติดกันนะครับแล้วก็ใช้พลังขับจากเครื่องยนต์ทั้งหมดนะช่วยส่งตัวยานอวกาศหรือว่าดาวเทียมเนี่ยขึ้นสู่วงโคจรได้ แล้วก็จะยังมีจรวดที่ขนาดใหญ่มากๆที่ตอนนี้ SpaceX เองก็กำลังพัฒนาอยู่นะอย่างเช่นตัวจรวด Super Heavy จรวด Saturn V ที่นำส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นจรวดขนาดยักษ์มากเลยนะครับปัจจุบันก็ยังคงเป็นจรวดที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีการนำมาใช้งานอยู่นะครับขนาดของจรวดเนี่ยถามว่าทำไมมันต้องใหญ่เพราะว่ายิ่งจรวดใหญ่เนี่ยเราจะสามารถส่งตัว payload หรือว่าตัวน้ำหนักบรรทุกเนี่ยของยานอวกาศหรือแม้กระทั่งยานอวกาศที่ใช้ในการโดยสารของมนุษย์เนี่ยขึ้นไปได้เยอะขึ้นหนักขึ้น
เคสล่าสุดเนาะที่น่าสนใจก็คือ Europa Clipper ที่หนักมากๆเลยทีนี้มาท้าทายด้านฟิสิกส์ยังไงบ้าง
เวลาที่จรวดเขาบินขึ้นจากฐานเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะทำเลยแหละก็คือเขาจะเอียงตัวไปยังทิศทางการหมุนของโลกเพื่อให้ตัวทิศทางการตกเนี่ยมันไปอยู่ไกลขึ้นแต่ถ้าเราต้องการส่งยานอวกาศไปยังจุดที่มันไกลขึ้นอย่างเช่นดาวพฤหัสบดีดาวอังคารหรือแม้กระทั่งส่งออกไปนอกระบบสุริยะเนี่ยเราก็ต้องทำอย่างไรก็ได้ให้มันชนะกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับและสิ่งเดียวที่จะทำให้มันชนะกับแรงโน้มถ่วงของโลกได้ก็คือจรวดนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับถังเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ที่จุดระเบิดตัวเองแล้วก็สร้างแรงขับมหาศาลเพื่อที่จะนำส่งยานอวกาศหรือว่าตัวดาวเทียมเนี่ยให้มันหลุดพ้นไปจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้กรณีของยาน Europa Clipper เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้จรวดขนาดใหญ่นะครับต้องเป็นจรวด Falcon Heavy นะครับแล้วก็ต้องเป็น Falcon Heavy ในรูปแบบที่เรียกได้ว่าใช้น้ำมันจนหมดถังนะฮะใช้เชื้อเพลิงจนหมดถังไม่เหลือสำหรับการกลับมาลงจอดเลยนะครับเพราะว่าจรวด Falcon Heavy เนี่ยนะครับสามารถที่จะส่งสัมภาระได้จำนวนหนึ่งนะครับไปยังวงโคจรของดาวอังคารได้เท่านั้นแต่ว่าถ้าต้องการที่จะส่งยานอวกาศใหญ่หนัก 6 ตันนะครับไปยังวงโคจรที่เลยจากวงโคจรของดาวอังคารออกไปเนี่ยก็จำเป็นจะต้องขูดรีดเอาประสิทธิภาพของตัวจรวดมาให้ได้มากที่สุดยิ่งภารกิจที่ มียานอวกาศใหญ่ไปยังวงโคจรที่ไกลจรวดก็จะต้องใหญ่ตาม อย่างภารกิจการส่งยานอวกาศขึ้นไปบนสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยนะฮะแม้ว่าตัวยานเนี่ยจะมีน้ำหนักหลายตันนะฮะพอกันเลยน้ำหนักก็เกือบ10 ตันนะสำหรับการส่งยานที่มีมนุษย์โดยสารขึ้นไปทีนึงเนี่ยแต่ว่าพอขึ้นไปอยู่แค่วงโคจรต่ำของโลกแค่ประมาณ 400 กิโลเมตรเนี่ยแค่จรวด Falcon 9 ธรรมดาเนี่ยก็ถือว่าพอแล้วนะครับสำหรับแรงขับที่ใช้ในการส่ง
หลังจากนี้ความท้าทายของมนุษย์ในการพัฒนาจรวดเขาอยากจะให้จรวดมันมีประสิทธิภาพยังไงบ้าง
ทางแรกก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวจรวดเนี่ยมันทรงพลังขึ้นมากๆก็จะมีแนวคิดที่เราเรียกว่า ISRU หรือว่า In situ Resource Utilization เป็นการเอาแก๊สหรือว่าเป็นการเอาธาตุต่างๆที่มีอยู่ในดาวที่เป็นเป้าหมายของเรานั่นแหละมาใช้เป็นเชื้อเพลิงจรวดเพราะว่าถ้าเราหวังแต่ว่าเราจะพัฒนาเครื่องยนต์จรวดที่ใหญ่มากๆดีมากๆบนโลกเนี่ยพอเราต้องไปสำรวจดาวที่ห่างไกลก็แปลว่าเราก็ต้องกลับมาที่โลกอยู่ดีใช่ครับ
มาเติมน้ำมัน
เหมือนต้องกลับมาเติมน้ำมันที่โลกอยู่ดีแต่ถ้าเรามีเครื่องยนต์จรวดที่ใช้เชื้อเพลิงที่หาได้ที่ไหนก็ได้เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถกระโดดไปยังดาวดวงต่อๆไปได้เร็วขึ้นนะฮะจะสังเกตว่าตัวจรวด
ครับ
Super Heavy ที่ SpaceX พัฒนาขึ้นมานะฮะตัว Raptor Engine นะฮะเครื่องยนต์รุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงที่เป็นตัวน้ำมันก๊าซหรือว่าเคโรซีนอีกต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาจะไปใช้ตัวมีเทนนะฮะซึ่งแน่นอนว่าสามารถหาได้บนดาวอังคารนะฮะก็เป็นเป้าหมายว่าถ้าเราไปสำรวจดาวอังคารจริงๆเราสามารถที่จะไปสกัดเอามีเทนออกมาเนี่ยแล้วก็มาใช้เป็นเครื่องยนต์จรวดได้นะครับก็จะเป็นมีเทนบวกกับออกซิเจนก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะไปสำรวจที่ไหนก็ได้ในระบบสุริยะจักรวาลที่เรามีมีเทน
เชื่อว่ามนุษย์เรายังไม่หยุดแค่นี้นะครับในอนาคตเราคงจะได้เห็นการพัฒนาจรวดที่ก้าวล้ำไปมากกว่านี้เพื่อที่จะตอบโจทย์การสำรวจอวกาศระยะไกลมากขึ้นครับยังมีข่าวอื่นๆให้ได้ติดตามกันในรอบสัปดาห์นี้ด้วยครับ มีรายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 เตรียมเสนอชื่อจาเรต ไอแซคแมนให้เป็นผู้อำนวยการของนาซาคนต่อไปครับไอแซคแมนเป็นมหาเศรษฐีและหุ้นส่วนธุรกิจของอีลอน มัสก์เคยเป็นนักบินอวกาศในเที่ยวบินเอกชนมาแล้ว 2 ครั้ง ล่าสุดคือ Polaris Dawn ที่เพิ่งทดสอบออกนอกยานครั้งประวัติศาสตร์ไปครับ นี่ไม่ใช่ลูกสมุนในซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ญี่ปุ่นนะครับ แต่เป็นหุ่นยนต์ AI Humanoid ของบริษัท 1X ที่กำลังจะบุกตลาดมาสู้กับหลายบริษัท หุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อว่า Neo ครับ พัฒนามาช่วยงานบ้านทั้งซักผ้าทำความสะอาดบ้าน สามารถหยิบจับสิ่งของต่างๆ มีปฏิสัมพันธ์กับคนเรา พร้อมลงสนามแข่งกับหุ่นยนต์ Optimus ของ Tesla เป็นทางเลือกให้กับผู้ใช้งานครับ คุณผู้ชมติดตามข่าวด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางออนไลน์กันได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Science Tech ครับ รวมถึงพอดแคสต์ฟัง Sci & Tech กันได้ทางเว็บไซต์หรือช่องทางต่างๆ ที่คุณกำลังรับฟังอยู่ครับ และกลับมาติดตามทันโลก Sci & Tech กันได้ที่นี่ทุกๆ สัปดาห์ครับ